สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปในยามเช้าในวันนี้ที่น้ำทำเนี่ย ก็คือ Random of Love กับ topic น่ารักน่ารักยามเช้านะคะ ใครกันนะที่จะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆนะคะ นับจากนี้ สามารถดูได้ทุกราศีเลยนะคะ แค่ดึงดูดเข้ามาเจอ ก็ขอให้รับเอารับฟังแต่ข้อความที่ดี พลังงานที่ดีกลับไปเท่านั้นนะคะ หากไม่ดีไม่ใช่ไม่ตรง ก็ให้ทิ้งไว้นะคลิปนี้นะคะพี่ๆแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่น้ำต้องแจ้งนะคะสำหรับคิวการดูดวงเนี่ยน้ำจะเปิดรับจองคิววันที่ 11 ส่วนพี่ๆเพื่อนๆคนไหนที่โอนกันเข้ามาแล้วเนี่ยน้ำก็จะล็อกให้เป็นวันแรกไปเลยนะคะ ก็คือจะรันตามคิวเลย น้ำจะเปิดถึง 31 ตุลาคมนี้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนตัดสินใจได้ ชิลๆนะคะ <laughs> โอเค น้ำขอปรับกล้องนิดหนึ่ง วันนี้น้ำใช้ไพ่ชุดนี้ในการแรนดอมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลย มาดูกันนะคะว่านับจากนี้นะคะ ใครที่จะเข้ามา กุมหัวใจของเพื่อนๆค่ะ ใครกันที่กำลังจะเข้ามากุมหัวใจของเรา ไหนดูสิคะ หนึ่งถ้วยนะคะ เขาจะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆ เข้ามาด้วยความรักความจริงใจนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยเนี่ยคือความรักแท้ เป็นความรักที่บริสุทธิ์ รักที่มีสีสัน เขาจะเข้ามาเติมสีสันในชีวิต ทำให้เพื่อนๆนะคะ หัวใจแบบ ฟูฟ่องนะคะ เหมือนกับเสียงนก ที่ร้องยามเช้า เป็นไพ่ที่สวยแล้วก็สื่อความหมายได้ดีมากๆนะคะ เขาจะเข้ามามอบความรักแท้ให้กับเพื่อนๆ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก สัญลักษณ์ของฟลาเมงโกนะคะ ก็คือความรัก รักเดียวใจเดียว รักแค่เธอนะคะ เขาจะเข้ามาตกหลุมรักเพื่อนๆ แบบแค่มองตากันก็รู้ใจนะคะ เป็นความรักที่แบบ สื่อสารกันด้วยหัวใจ เขาอาจจะเป็นชาวลัคนาราศีเมถุน เขาจะเข้ามาตกหลุมรักเพื่อนๆ มามองตาปิ๊บๆนะคะ อันนี้เป็น The Magician นะคะ เขาเป็นคนเก่งค่ะ คนฉลาด เป็นคนที่มากความสามารถนะคะ หยิบจับอะไรก็ทำเงินได้ เป็นคนที่หาเงินเก่ง พูดจาดีนะคะ เป็นคนฉลาดหลักแหลม แล้วก็เป็นคนที่แบบ พร้อมที่จะต่อสู้ด้วย ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นคนที่มีความสามารถหลากหลายในตัวเองนะคะ มาด้วย passion ด้วยนะคะ คาบไม้มาเลย น้ำขอเหยียบไพ่เนาะ เขาอาจจะเป็น คนวันพุธนะคะ หรือว่าคนที่แบบมีความสามารถหลากหลาย ไม่จำกัดนะคะว่าเขาจะต้องราศีอะไร น้ำจะพูดไปตามหน้าไพ่นะ แชมเพลนนะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาเยียวยาหัวใจของเพื่อนๆ พร้อมที่จะรับฟังนะคะ แล้วก็ปรับตัว เขาจะเป็นคนที่แบบ จะเข้าอกเข้าใจ ในตัวตนของเพื่อนๆ เป็นคนที่พร้อมนะคะ จะปรับเปลี่ยนเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเพื่อนๆ ให้มีสีสัน เขาจะทำให้เพื่อนๆได้รู้นะคะว่าความรักที่เขาจะนำมามอบให้เนี่ย เป็นความรักแท้ เป็นความรักจริงๆ <laughs> สักนิดสักหน่อยนะคะ อีกแล้ว 10 ถ้วยนะคะ ความรักแท้ Soulmate นะคะ คนที่จะเข้ามาร่วมสร้างครอบครัวร่วมกัน เขาจะทำให้เพื่อนๆได้รู้นะคะ ว่าความสุขที่แท้จริงคืออะไร เนี่ย เขาจะทำนะคะ ให้เพื่อนๆมีความสุข ไพ่ดีมากเลย เขาอยากที่จะมีครอบครัวที่อบอุ่น อยากแต่งงานนะคะ และเพื่อนๆคือคนนั้น ไพ่ The Wheel of Fortune นะคะ เป็นโชคชะตาที่จะเกิดขึ้นเนี่ย คนคนนี้เข้ามานะคะ เพราะถูกกำหนดให้เข้ามา ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะ เพื่อนๆ ทุกคนที่มาเจอกันเนี่ย ล้วนแต่มีบุญสัมพันธ์ถึงกัน โดยเฉพาะความรักในครั้งนี้ด้วย ที่จักรวาล ส่งเขาเข้ามานะคะ ในเวลาที่เหมาะสม เขาเป็น Soulmate นะคะ ที่ถูกกำหนดมาให้เจอกับเพื่อนๆ จะเข้ามาตกหลุมรัก เข้ามามอบความรักที่แท้จริงให้กับเพื่อนๆนะคะ เป็นความรักที่สดใส เหมือนกับสายรุ้งนะคะ มาด้วย offer ดีๆนะคะ ความจริงใจที่จะนำมามอบให้นะคะ ถือแอปเปิลมาให้ด้วยนะคะ เหมือนสโนไวท์เนาะ เนี่ย เจ้าชายนะคะ ขี่ม้ามา เอาแอปเปิลมาให้สโนไวท์ แต่ในหนังนี่คือแบบต้องอีกแบบปะ <laughs> อันนี้เราแบบเหตุการณ์คล้ายๆกันแล้วกันเนาะ เข้ามาด้วยความซื่อตรงนะคะ เป็นคนจริงใจแล้วก็จริงจังมากๆ หน้าเขามีแต่รอยยิ้มนะคะ เขาพร้อมที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆ สี่เหรียญนะคะ เขาอาจจะมีนิสัยที่แบบ ขี้หึงขี้หวงนะคะ แต่จะเป็นความหึงความหวงในรูปแบบที่ เพื่อนๆคือคนสำคัญของเขา เขาจะไม่อยากสูญเสียเพื่อนๆไปนะคะ หากได้เพื่อนๆเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขาแล้วเนี่ย เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่ปล่อยมือจากเพื่อนๆไป เนี่ย จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเลย เขาจะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆนะคะ คนคนนี้ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ กันพฤษภมังกร มาด้วยความเร่าร้อนนะคะ บางคนนะคะ เขาอาจจะอายุน้อยกว่า หรือว่าเป็นคนเนี่ย ที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเพื่อนๆ เขาคิดมาดีแล้วนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเข้ามาในชีวิต ถ้ายังไม่เจอนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้เจอ หากเพื่อนๆเจออยู่แล้วนะคะ ในบางกรณีเนี่ย และพลังงานลักษณะตรงนะคะ ก็อาจจะเป็นพลังงานของเขา แต่หากเขาไม่ได้มีอายุที่น้อยกว่านะคะ เขาก็จะมีความน่ารักเหมือนเด็กๆ ขี้เล่นนะคะ ชอบเอาใจ ชอบคุยนะคะ เขาจะเป็นผู้รับฟังที่ดี แล้วนะมองเห็นไฟเนาะเนี่ย ความเร่าร้อนนะคะ เขารู้สึกว่าเพื่อนๆมีเสน่ห์ มีแรงดึงดูดที่ทำให้เขาแบบ สนใจนะคะ ขอใบสุดท้ายค่ะ ใครที่จะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆนับจากนี้ 10 เหรียญ ไม่กดไม่ได้แล้วนะคะ 10 เหรียญ 10 ถ้วยออกมาพร้อมกันทั้ง2ใบ หมายถึงอะไรนะคะ หมายถึงคู่แท้ Soulmate ที่แท้จริงนะคะ ที่จะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆ เขาจะมาร่วมสร้างอนาคต สร้างชีวิตนะคะ หรือว่าสร้างครอบครัวร่วมกัน เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเพื่อนๆนะคะ ให้มีความสมบูรณ์ ถ้าก่อนหน้านี้เพื่อนๆแบบยังไม่เจอ เดี๋ยวนับจากนี้นะคะ คนคนนี้จะเข้ามากุมหัวใจ ไพ่สวยมาก โอ้โห ใต้สำรับเป็นแฮงแมนนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะติดอยู่กับอะไรที่มันแบบ ทรมานมาเนิ่นนานนะคะ แต่หลังจากเนี้ยเพื่อนๆจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมเก่าๆ หลุดพ้นจากคนไม่ดีนะคะ และจะได้เจอกับคนที่มีศีลเสมอกัน คนที่เป็นคู่บุญคู่บารมี เป็น Soulmate ที่แท้จริงนะคะ เขาจะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆนับจากนี้ โชคชะตาส่งเขามาในจังหวะที่แบบ น้ำมองว่าเร็วๆเนี้ยเพื่อนๆจะได้เจอ หากเจออยู่แล้วนะคะ และพลังงานตรง เขาคนนี้ก็คือ Soulmate ที่แท้จริงของเพื่อนๆนะ หากเพื่อนๆรู้สึกว่า เฮ้ยมันยังไม่ใช่อ่ะ เขายังไม่ได้เติมเต็ม แสดงว่า เขาอาจจะยังไม่ใช่ Soulmate ที่แท้จริงนะคะ อาจจะมีเหตุให้ต้องแบบแยกจากกัน บางกรณีนะเห็นถึงการเริ่มต้นใหม่ด้วย เขาอาจจะเป็นคนใหม่ๆไปเลยนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ เราเคยคุยเคยเจอก็ได้ แล้วแต่กรณี มาทีนี้น้ำขอขยายนิดนึงเนาะ ขอขยายไพ่หนึ่งไม้ เนี่ยการเริ่มต้นใหม่นะคะเนี่ย ไพ่หนึ่งหนึ่งเกิดขึ้น จะมีการเริ่มต้นใหม่ แต่ขอดูหน่อยนะคะว่าเขาเป็นคนใหม่ๆหรือว่าคนเก่าๆ เขาเป็นคนใหม่ๆหรือว่าคนเก่าๆ โอ้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ตามดูชีวิตของเพื่อนๆนะคะ มีการมาสอดส่อง หนึ่งถ้วยออกมาอีกแล้ว สองดาบนะคะ <laughs> หกถ้วย อ่ะ อันนี้ขอเป็นบางกรณีจริงๆเนาะ เขาอาจจะเป็นแบบ คนที่เราเคยเจอกันแล้วนะคะ เดี๋ยวขอพูดสองกรณี กรณีแรกเนี่ย เขาอาจจะเป็นคนเก่าๆ เก่าในที่นี้นะคะ ก็มีหลายเก่า อาจจะเป็นเพื่อนเก่า คนคุยเก่า คนรักเก่า หรือคนที่เคยเจอกันเมื่อนานมาแล้วนะคะ มีการห่างหายหรือว่าเงียบกันไป เขาจะกลับมานะคะ คนคนนี้แหละ แต่เขาจะกลับมากุมหัวใจของเพื่อนๆนะคะ ขอย้ำ ว่าเขากลับมาด้วยความรัก หากเพื่อนๆรู้สึกว่า พลังงานเก่าๆเนี่ยมีแต่อะไรที่ไม่ดีไม่ work นะคะ แสดงว่าเขาอาจจะเป็นคนใหม่ เป็น soulmate นะคะ ที่ผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติ พอได้เจอกันเนี่ยมันจะรู้สึกแบบ เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่าง เพื่อนๆจะรู้สึกคุ้นหน้าเขามากๆนะคะ เหมือนกับเคยเจอกันมาก่อน เคยรู้จักกันมานานแล้ว มันจะมีความลึกซึ้งอยู่ในความสัมพันธ์ แต่หากเขาเป็นคนที่เราเคยเจอกันมาก่อนเนี่ย เป็นพลังงานที่น้ำพูดถึงก่อนหน้านี้เนาะ เขาจะกลับมาด้วยความรู้สึกผูกพันลึกซึ้งนะคะ กลับมามอบความรักให้กับเพื่อนๆใหม่ และเป็นความรักที่แท้จริงด้วยที่เขาจะนำมามอบให้นะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่เงียบหายไป และตอนนี้เขามีการแบบเหมือนสอดส่องดูชีวิตของเพื่อนๆอยู่นะคะ เพื่อรอจังหวะในการเข้ามามอบความรัก ก็ประมาณนี้เนาะ ถ้าเป็นคนใหม่ก็จะเป็นคนใหม่ที่เป็น Soulmate นะคะเพื่อนๆ โอเค ทีนี้เราไปดูไพ่ออราเคิลกัน มาเดี๋ยวนำใช้ไพ่ชุดนี้ในการ guideline นะคะ ขอดูหน่อยค่ะว่าใครที่กำลังจะเข้ามากุมหัวใจ ของเพื่อนๆนับจากนี้ โอ้โห ความหมายของไพ่ใบนี้นะคะ การรวมตัวกันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยการรวมตัวกัน การเชื่อมต่อทางกายภาพนะคะ นั่นหมายความว่า ความรักในครั้งนี้เป็นความรักที่ ศักดิ์สิทธิ์ มีการกลับมาเพื่อรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เป็นคู่แท้ เนี่ยพลังงานคู่แท้เลยนะคะ ไพ่ใบนี้ กลับมาเพื่อรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียว ได้อยู่ร่วมกันนะคะ ไม่น่าล่ะ10เหรียญ10ถ้วยถึงขึ้นมานะคะ เพื่อนๆและเขานะคะ จะได้กลับมาอยู่ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Soulmate คนใหม่ หรือว่าจะเป็นคนเก่าๆที่หวนกลับมานะคะ ที่น้ำพูดก่อนหน้านี้ แต่การกลับมารอบนี้ค่ะ เขาจะกลับมากุมหัวใจของเพื่อนๆ กลับมาเพื่อรวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ ตอนนี้ขอให้แบบรักตัวเองให้มากๆนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี Love yourself first รักตัวเองก่อน แล้วคนคนนี้จะเข้ามาในจังหวะที่เหมาะสมนะคะ น้ำเห็น The Wheel เกิดขึ้นเนี่ย นั่นหมายความว่า ไม่นานเกินรอนะคะ เขาจะเข้ามาในเวลาที่ใช่ เป็นเวลาที่ โชคชะตาเนี่ยกำหนดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ขอให้เพื่อนๆนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี รักตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ การรักตัวเองคือความรักที่ ไม่มีเงื่อนไขใดๆ ค่ะ ใครที่ยังแบบติดอยู่ในสถานการณ์ที่ยังไม่สามารถทำอะไรได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะหลุดพ้น จากอะไรที่เป็นวิบากกรรมเก่าๆนะคะ เพื่อนๆจะได้พบกับแสงสว่าง ได้พบกับการเริ่มต้นใหม่ที่ดี มาดู guideline จากไพ่ The Romance Angel นะคะ ใครกันที่จะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆนับจากนี้ Engagement นะคะ ชีวิตรักของคุณกำลังจะก้าวไปสู่ระดับที่สูงขึ้น การมี commitment ที่ชัดเจนนะคะ การมั่นหมายแต่งงาน นี่ไง น้ำบอกแล้วนะคะว่า กลับมาเพื่อรวมกันเป็นหนึ่ง กลับมาในที่นี้นะคะ มันจะมีความชัดเจน เป็นอะไรที่แบบอยู่ในระดับที่ดีขึ้นสูงขึ้นนะคะ โอ้ยใต้สำรับ reconciliation ขึ้นมานะคะ การหวนกลับมาของคู่แท้ เขาคนนี้จะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆนะคะ เป็น Soulmate ที่แท้จริง ขอให้เคลียร์พลังงานที่มันแบบ ทำให้เรารู้สึกว้าวุ่นนะคะ <laughs> เพื่อนๆหลายคนในช่วงนี้แบบว้าวุ่นกันมากเลยนะคะ ทักมาหาน้ำเนาะ เป็นกำลังใจให้นะ เนี่ย เคลียร์ energy เก่าๆนะคะ energy ที่มันทำให้เราไม่สบายใจ เคลียร์พลังงานลบๆนะคะ แล้วเพื่อนๆจะได้เจอกับสิ่งที่ดี ท่องไว้เลยว่าเราคู่ควรกับความรักที่ดี ฉันรักตัวเอง ฉันขอบคุณกับทุกสิ่งที่จักรวาลมอบให้นะคะ ฉันมีความสุขทุกครั้งที่ได้มองเห็นตัวเองนะคะ นั่นแหละคือสิ่งที่เพื่อนๆจะดึงดูดความรักแท้เข้ามา ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูไพ่พี่ดาวกันนะคะ นี่พี่ดาว ใครกันนะที่จะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆนะคะ Finding นะคะ ความสุข ความเบิกบานใจ การเปลี่ยนแปลงที่จะนำมาซึ่งความสุขนะคะ สัญลักษณ์ของผีเสื้อ เขาคนนี้จะเข้ามาเติมเต็มนะคะ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ย ยิ้มได้มีความสุขนะคะ Dream ขึ้นมา คนในฝัน คนที่เราอาจจะรอคอยนะคะ เข้ามาเติมเต็มจิตวิญญาณของเรา เราอาจจะมีการฝันถึงเขา เขาฝันถึงเรา หรือว่าก่อนเจอกันเนี่ยจะมีสัญญาณบางอย่างนะคะ ที่เพื่อนๆอาจจะ ที่จักรวาลอาจจะมาไกด์เพื่อนๆผ่านทางความฝันก็ได้ ลองสังเกตให้ดีนะ หรืออีกแง่หนึ่งนะคะ เขาอาจจะเป็นคนในฝัน คนที่เราเคยคิดว่าแบบ เราอยากได้นะคะ อยากได้คนแบบนี้ 1 2 3 4 ก็ว่ากันไป เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้นะคะ มาดูไพ่ Angel เนาะ ขอ guideline จากไพ่ Angel ค่ะ Not the right time อาจจะยังไม่ใช่ในเวลานี้นะคะ โฟกัสอยู่กับตัวเองไปก่อน รักตัวเองนะคะ มีความสุข ทำพลังงานของเราให้ดี แล้วเมื่อถึงเวลาที่ใช่เนี่ย เดี๋ยวจักรวาลจะส่งเขาเข้ามานะคะ น้ำมองว่าไม่นานอ่ะ โอ๊ย yes ด้วยนะคะนี่ yes ใช่แล้วนะคะ เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ เชื่อในเซนส์ลางสังหรณ์ ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปปิดจบกันด้วยไพ่คำแนะนำนะคะ1ใบ น้ำขอคำแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มาเจอคลิปนี้หน่อย ไพ่ต้องการจะแนะนำอะไร ฝนตกทั้งวันจริงๆนะคะ <laughs> วันนี้น้ำตื่นเร็วก็เลยมาทำคลิปนะ คิดถึงนะคะ คิดถึง <laughs> ความสุขภายในนะคะ ความสุขที่แท้จริงเนี่ย มาจากภายในตัวตนของเรา คุณได้พบกับความสุขภายในใจคุณ ซึ่งเป็นความสงบ อ่อนโยน คุณเคยมองหาแต่ความสุขที่มาจากภายนอก ผู้คน สิ่งอื่นๆนะคะ ต้นไม้ ดอกไม้ สัตว์น้อยๆ น้ำตกภูเขาทะเล เราต่างก็หาสิ่งเหล่านั้นมาเติมเต็มตัวเรา จนลืมไปว่าความสุขที่แท้จริงนะคะ อยู่ที่จิตใจ จิตใจที่สงบและเปลี่ยนไปด้วยความรักนะคะ ซึ่งมันมีอยู่แล้วภายในหัวใจอันศักดิ์สิทธิ์ในตัวตนของเพื่อนๆ ไพ่อยากจะบอกให้เพื่อนๆนะคะ หันกลับมามอง ตัวตนภายในของเรา ความสุขที่แท้จริงนะคะ มาจากภายใน นี่จงมีความสุขในความรักนะคะ เชื่อมั่นในตัวเอง รักตัวเองให้มากๆนะคะ และเมื่อพลังงานของเพื่อนๆพร้อมแล้วเนี่ย จักรวาลก็จะส่งเขาคนนี้เข้ามา Soulmate ที่แท้จริงที่จะเข้ามากุมหัวใจของเพื่อนๆนะคะ นับจากวันนี้ไป เย้ พลังงานดีมาก ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในความรัก สมหวังกับทุกสิ่งที่ปรารถนา และก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกคอมเมนต์ที่น่ารักด้วย ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้กันตลอดเลยนะคะ ไว้เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็บ๊ายบาย